ง ปลอดภัยด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาปลอดภัย กุยเพื่อนรักยอดไอคิว ขอทีมงาน จงโชคดี 3 2 1ไป ตึงตึงแล้ว เปิดออดหลอด เบิร์ดออดหลอด
เดี๋ยวไม่ขอเลยนี่ คุยหลังอาทีก็ไม่แห้งเลยร้อยแล้ว2 โมง
นี่เพราะว่ามันเป็นน้ำมือ พลาดแล้วพลาดเลย บ่สมขึ้นมาก เรียบร้อยดี สู้ต่อไป เบิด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 ออกออก ยังที่ผู้รองกันเดียวเหลืออะไร
เจ๊เนี่ย1,000ข่อยก็เหลือ เดี๋ยวนี้ข่อยขาดทุนอยู่4,000ข่อยยัง
เราเรียกกินนะเดี๋ยว เราเรียกกินนะ มา แก้กุ้มมือนะ
เอาใหม่พัน
กรรมการชุดนี้จับต้องไฟรับดาบ เหลืออากาศดีๆไฟมันก็เป็นใจ เดี๋ยวบั้งไฟมาจูด กุยว่า มึงซื้อกล้องใหม่ได้นะ ผมว่า อุตส่าห์ออกกล้องใหม่มาเพื่อบั้งนี้ พอได้ใช้ ครับผม ก็ไปซะดีแล้ว ลูกสาวไปซะดี แม่มันเป็นผู้ดี ทางทีมงานกะทำดีที่สุดแล้วครับ ทางทีมงานกะทำดีที่สุดแล้ว บ่สามารถทำเงินให้พี่น้องแฟนพันธุ์ไร่ได้ ต้องกราบประทานอภัย 240